หมาเห่าอีกแล้ว
ค่ะเดินผ่านแถวนี้ก็คือหมาเห่าค่ะ
เพราะเราแปลกที่สุดค่ะ เราแต่งตัวแปลกมาก็เลยเห่า
<laughs> เราไม่ใช่คนหน้าตาดีนะเราหน้าตาแปลก
หน้าตาแปลกเลยหมาเห่าค่ะ
ค่ะ คนแปลกหน้าก็หมาเลยจะเห่าใกล้ถึงเขื่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดู
ใกล้ถึงประตู
ค่ะ
เขื่อนที่เราจะต้องปีนนะ
นี่ค่ะด้านหน้าเราจะเป็นประตูเขื่อนนะคะ ลูกบ้านนี้กำลังจะร้องนะคะเขื่อนที่ทำสูงขึ้นมามาก
ใช่มันสูงกันน้ำไงกันน้ำ
เดี๋ยวเราจะกลับกล้องไปกล้องหน้านะคะกล้องหลังนะคะไปดูพี่มนต์ปีน อุ้ยลูกร้องใหญ่เลย ดูนะคะดูพี่มนต์นะคะ <laughs> นี่คือกระดึ๊บไป <laughs> ดูท่าพี่มนต์น่าสงสารมากเลยค่ะ
แม่น้ำท่าจีนพาดผ่านสายทานถิ่นฐานย่านนี้เรียกแม่น้ำสุพรรณบุรี
นี่นะคะ ไหวไหมคะพี่มนต์ ยังไหวนะ <laughs> ยังไหวนะ โอเค
ฝั่งน้ำนี้
เดี๋ยวจะตามพี่มนต์ไปนะคะ
น้ำนะเป็นประตูน้ำ
ล้วนมีตำนา
อ๋อ
น
เขาปูกวนเขาเคียวขึ้นปุ๊บเลยนะเดี๋ยว
ค่ะ <laughs> ควันก็คือเด้งขึ้นมาเลยนะคะ
สายทานดังการเวลาไหลพาเรื่องราวกล่าวขานสืบเรื่องไว้ให้สู่ลูกหลาน
อ๋อมันเป็นช่องระบายน้ำนะคะ อุ้ยมีความเสี่ยงสูงนะคะพี่มนต์
สืบวิญญาณสารภูมิปัญ
พื้นที่ ขาสั่นเลยนะคะ
ญา
ขาสั่นหรือขาสั้นลงค่ะ
จากลำเรือขึ้นเหนือฝั่งฝันผูกสายสัมพันธ์นานมา
อ๋อ นี่ค่ะดูบันไดนะคะพี่มนต์กำลังเดินบันไดนะคะ ถ้าตัวไม่เบาหวิวไม่ปลิวลมอย่างนี้ก็คือแบบ
ชะตากรรมสายน้ำนำพา
ไม่ได้นะคะ
ฝั่งศรัทธาสายธรรมนำพา
นี่เลิศเลอ perfect เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานกันต่อนะคะ
ยังไม่ได้ปั่นนะก็จะยกจักรยานลง
เอาเหรอ
มีตำนานของการต่อสู้มาสู่ตำนานผู้สร้างพลิกความหลังฝั่งน้ำเลือนลางสู่การสร้างฝั่งน้ำรุ่งเ
เฮ้ยเราต้องยกจักรยานลงใช่ไหมคะ อ๋อใช่ค่ะเราขึ้นมานี่เราก็แบกขึ้นมา นี่ก็ต้องแบกลงไปอีกรอบหนึ่ง นี่ถึงกับต้อง ดื่มน้ำกันเลย
น้ำดื่ม
รือง
น้ำดื่ม
ไว้
ไว้นะ
ใช่ไหม
ใช่ไบรท์
ไว้
ริมฝั่งน้ำชุมชนสร้างฝันสร้างสุพรรณสู่ความลือเรื่องคือ
ไบรท์แปลว่าฉลาด น้ำดื่มไบรท์ กินแล้วจะไบรท์เลยค่ะสมองแล่น
ของคนนี้แล่นมากเลย
สายน้ำตำนานสร้างเมืองริมฝั่งน้ำมีความเป็นมาริมฝั่งน้ำชุมชนสร้างสรรค์
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามองบริเวณรอบๆนะคะ บ้านเรือนทรงไทยโบราณในชุมชนบ้านแหลมเราจะเป็น
สร้างสุพรรณสู่ความก้าวหน้าความเป็นอยู
หลังคาหน้าจั่ว แล้วก็ยกใต้ถุนสูงเพื่อ่
ข้าวอูปลา
อะไรคะยกใต้ถุนสูง
น้ำอ่ะเราถึงเรียกน้ำปีมาเงี้ย
ภูมิปัญญาวัฒน
ค่ะ
ธรรม
มันจะท่วมใช่ไหมมันก็ไม่ท่วมและอีกหนึ่งรับลมได้ไม่ร้อนด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือถ้าน้ำท่วมก็คือยกใต้ถุนสูงก็ไม่มีปัญหาตอนนี้เขาทำเขื่อนแล้วค่ะป้องกันน้ำท่วมเนี่ยมองไปไกลๆคือวัดป่าพฤกษ์นะคะที่มีหลวงพ่อศรีแสงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
ที่เราไปไหว้เมื่อกี้ ใช่
ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชุมชนนี่ค่ะคลองไม่ใช่สิเรียกว่าแม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำสุพรรณบุรีจ้า
สมัยก่อนเรียกแม่น้ำสุพรรณนะคะ
สุพรรณบุรีจ้า
ปัจจุบันเรียกแม่น้ำท่าจีน
ใช่จ้าจ้า
มีความสำคัญยังไงบ้างคะแม่น้ำสายนี้
ก็ทุกอย่างนะคะการสมาคมการจราจรหรือการอะไรทางเรือหรือการหาปลาก็ยังมีอยู่
ค่ะ อ๋อ
การปลูกผักปลูกผักบุ้ง
แม่น้ำสุพรรณทอดยาวสืบเรื่อง
ผักบุ้งผักกระเฉด ก็ยังมีอยู่เป็นอาชีพ
อ๋อ
ราว
หลัก
ค่ะ
สืบสาวสั่งสม
ของ คนบ้านติดแม่น้ำ
ประเพ
ค่ะ
ก็ปลูก
ณีวิธีสังคม
ผักบุ้งผักกระเฉดขายบางคน